กินข้าวกล้องป้องกันโรคร้าย ข้าวกล้องมีคุณค่าทางอาหารมากกว่าข้าวขาวหรือข้าวเจ้า เพราะในข้าวกล้องยังมีเยื่อหุ้มเมล็ดอยู่มากครับ ในเยื่อหุ้มเมล็ดนี่แหละครับ ที่มีสารอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการอยู่ ที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ โรคเหน็บชา ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดได้ครับ กินข้าวกล้องข้าวไม่ขัดสีดีต่อสุขภาพ ป้องกันโรคบรรเทาอาการของโรคต่อไปนี้ครับ ข้าวกล้องมีใยอาหารสูง มีสารไฟเตตที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี มีประสิทธิภาพ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดติ่งเนื้อในลำไส้ รวมถึงช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักด้วยครับ ในกระบวนการย่อยและดูดซึมสารอาหารและน้ำตาลในร่างกาย ข้าวกล้องจะถูกสังเคราะห์เป็นหน่วยน้ำตาลได้ช้ากว่าข้าวขาว ทำให้ร่างกายสามารถจัดการน้ำตาลในกระแสเลือดได้ดีกว่า ช่วยลดปริมาณการหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน จึงช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคเบาหวานประเภทที่สอง และเมื่อน้ำตาลในร่างกายค่อยๆเพิ่มในกระแสเลือด และร่างกายใช้พลังงาน โดยใช้พลังงานน้ำตาลในกระแสเลือดไป จะเหลือพลังงานที่คงเหลือ ซึ่งร่างกายจะต้องสังเคราะห์เก็บไปในรูปของพลังงานไขมัน ในรูปแบบของไขมัน ทำให้การจัดเก็บไขมันในร่างกายจัดเก็บได้น้อยลง จึงช่วยลดภาวะการเกิดน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วนได้ครับ มีงานวิจัยที่เผยว่าในข้าวกล้องมีสารอาหารที่ช่วยต่อต้านโปรตีน ชนิดที่ก่อให้เกิดหลอดเลือดแข็งตัว ซึ่งจะส่งผลต่อความดันโลหิตสูง และการทำงานของหัวใจ การทานข้าวกล้องจึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยครับ ข้าวกล้องอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน บี หนึ่ง ช่วยป้องกันโรคเหน็บชา และการเป็นตะคริว วิตามิน บี สอง ช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอก ข้าวกล้องยังมีธาตุเหล็กอยู่มากครับ ที่ช่วยป้องกันภาวะโลหิตจางครับ ถึงแม้ข้าวกล้องจะมีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีช่วยป้องกันโรคได้ แต่ควรเลือกกินในปริมาณที่เหมาะสม เพราะข้าวกล้องเองก็ถือเป็นข้าวที่ให้พลังงานคาร์โบไฮเดรตเป็นหลัก ซึ่งคาร์โบไฮเดรตเมื่ออยู่ในกระบวนการย่อยและดูดซึม สุดท้ายจะถูกสังเคราะห์เป็นพลังงานน้ำตาล สำหรับผู้สูงอายุควรเลือกกินข้าวกล้องในปริมาณที่น้อย ไม่ควรกินต่อเนื่องยาวนาน เพราะว่าข้าวกล้องมีสารโฟเลตมากไปสำหรับผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุสามารถเลือกกินข้าวซ้อมมือแทนข้าวกล้องได้ เพราะในข้าวซ้อมมือมีปริมาณโฟเลตที่เหมาะสมกว่าครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดี สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่ตัดสินใจ แล้วพบกับเนื้อหาด้านสุขภาพดีๆกันใหม่ในคลิปหน้าครับ